สบายดี
สำบายด
สวัสดีครับผม
ี โอ้สำบายดีเนาะ
สวัสดีเนาะ
อ้าวโดยโดย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี
โดยโดยโดย
ดีสวัสดี
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามก่อนเด้อ
ครับผม
ชื่อว่าแนวใดอ้ายชื่ออ้าย
ผมชื่อกรภู
โอ
ชื่อคอนภูมีชื่อมีชื่อชื่อเล่นบ่ฮะ
้ เออเออ
ชชื่อเล่นชื่อว่าเหิม
เฮิมเอา
เหิมอ้ายเหิมเนาะ
อ่านว่าเหิมเหิม
เดี๋ยว
แล้วอ้ายมาจากทางใดน้อ
อ่าผมมาจากจังหวัดอุดรธานี
โอ
มาจากอุดรอืมอืมอืม
้
แต่มาในมื้อนี้เนาะอ่ามาเที่ยวบ่หรือว่าแนวใด
อ๋อผมตั้งพอดีในช่วงเวลาผมก็ดูคลิปของอ่ายูทูบเบอร์
ครับ
ฝั่ง
โดยโดย
ฝั่งลาวเนาะ
อ่า
ของเรา
สวรรณเขต
แม่นครับ
อืมอืมอืม
โดย
ผมก็เลยมาตามที่ว่าอ่าดูดูคลิปหลายๆคน ผมก็เลยมาตามหาหัวใจ
โอ
โอ้
มาหาหัวใจ
<laughs> มาตามหาหัวใจเนาะอันนี้
โดยโดยโดยการที่ว่ามามีการติดต่อกับยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องที่เราได้ดูรับชมรับชมคลิปของเขามา
โดย
โดยโดย
อืมครับ
แล้วแล้วแล้วพี่ดูเล็งๆไว้ไหมครับมาข้ามตอนนี้
ก็ยูทูบเบอร์นี้มีหลายคนบางคนก็ทำคลิปอันเดียวกันบางคนก็ทำคลิปที่ว่าต่างกัน
โดย
อ่าผมก็เลยไม่รู้ผมก็เลยใช้คำว่าติดต่อทางโซเชียล
อ่า
โดย
แล้วก็ถามแต่ละคนว่าเขาถ่ายทำที่ไหนผมอยากจะไป
อ่าอยากไปสัมผัส
สัมผัส
อ๋อตรงนั้น
ผัด
ตรงที่ยูทูบเบอร์เขาได้
สัมภาษณ์
ลงพื้นที่ครับ
โดยโดย
และมื้อนี้ก็คือตั้งใจมาหาสาวแววตาโดยเฉพาะบ่
โอ้มาครั้งแรกก็ด้วยคำว่าผมเพิ่งมาถึงตอนสิบเอ็ดโมงนี้เอง
โอ
ก็เล้ยมาเล่นบ้านสาวเวลก่อน
โอ้เออเออ
โดยการที่ว่าบ้านสาวเวลนี่ก็มีประมาณสักสี่ห้าช่องที่ผมได้ติดตามแล้วผมเลยได้มา
โอ้ถือว่า
อ๋อ
เป็นจั่งใดมาเห็นตัวจริงกันทางสาวแววตาเพิ่น
ก็ถูกชะตาถูกสเปคดีนะครับ
ถูกสบาย
แต่ก็ยังยังไม่ได้ลมกัน
อ่า
ยังไม่ได้คุยกัน
อ๋อ อ๋อโดยโดย
ก็รอจังหวะเพราะว่าเขาว่างงานก่อน
แม่นครับ
อืมอืมอืมค่ะความหมายคือคุยกันส่วนตัวนี่ยังบ่เคยคุยเนาะ
อืมครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่อยากคุยทางโทรศัพท์ทางไลน์ผมอยากมาสัมผัสด้วยความเป็นจริงเลย
มาเห็นตัวจริงเลย
โอ
อ่า
้
อ่า
ส่วนส่วนหลายเนาะ
ว่าในเฟซนี้ในแอปนี้ทำใช้แอปถ่ายหรือเปล่า
อ๋อ แม่
<laughs> โดย
ครับผม
ว่ามันจะตรงปกบ่
โดยๆ
อ่าตรงปกไหม
ประมาณนี้เนาะ
โดย
อืมอือ
ใช่กลัวมาไม่เจอตรงปกไม่ตรงปก
ๆแล้วเป็นจั่งใดตรงปกอยู่บ่เลย
ก็ตรงปกดีครับรู้สึกว่าเครื่องถ่ายเอกสารชัดเจนดี
อ๋อ
<laughs>
โดย
นี่แหละเนาะอ่าทั้งสองฝ่ายสิรู้ว่าอ่าผู้ใดตรงปกบ่ตรงปกเนาะ
ครับ
อ่าแม่นตัวจริงเลยเพิ่นว่าก็สิตรงปกทั้งสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็
แล้วพี่มานี่จะจะกลับกี่วันนี่
อืม
ก็ ก็แล้วแต่ทาง น้องแววหรือว่าหลายๆคนที่ผมมา
อ่า อ๋อ
โอ
มาดู
้
โอ้
ถ้าเกิดมาปุ๊บ คนที่หนึ่งปฏิเสธ ก็เป็นคนที่สองสามสี่ห้าถ้าใครปฏิเสธก็อาจจะครบห้าคนก็กลับ
อ๋อ
แต่ถ้าใคร
อ๋อ
โดยโดย
รั้งให้ผมว่าเอออยากจะรู้จักกันหรือลมนานก็อาจจะสี่ห้าวันสิบวันยี่สิบวันก็แล้วแต่
อ๋อโดยโดย
อ๋อ
ทางอ้ายบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ซะ
โหผมครับหยุดงานลาเท่าแก่มา
อ๋ออือๆ
บอกเท่าแก่ว่ากำหนดนี้ไม่แน่นอน อยู่ที่ว่า
<laughs>
อยู่นี้ใครจะมัดใจผมได้นานขนาดไหน
โดย
โอ
อ๋อ
ทำให้ผมจะได้อ้ยู่
โดยโดย
โดย
มาลุ้นกันเนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับอันทางสาวโสดเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้
ทาง ทางอ้ายเพิ่นอายุจักปีแล้ว
ผมอายุสี่สิบห้าปี
คือยังบ่เคยมีครอบครัวบ่
ยังครับยังไม่มีครอบครัวเพราะไม่มีครอบครัวอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่คนเดียวเลย
โอ
โอ้
้
อ่าทางบ้านเขาเสียหมดแล้วเหลือผมคนเดียวเลย
เออๆ อืม
โดยโดย
อืมๆอยู่คนเดียวกินคนเดียวก็เลยรู้สึกว่าเหงาเนาะ
ครับ ใช่ รู้สึกเหงาว้าเหว
โอ
เนาะ
้
โดย
ก็เลยอยากหาอันหัวใจไปอยู่เป็นหมู่เนาะ
ครับอยากมีเพื่อนคู่คิด
<laughs>
พอได้ปรึกษาหารือกันเนาะ
โดยโดยโดย
ครับอยากให้เขามาใช้ในสิ่งที่ผมมี
อืม
โดย
หมายหมายถึงอะไร
ก็สิ่งที่ผมมีทุกวันนี้ผมมีอะไรเขาก็ได้ใช้สิ่งนั้น
โอ
อื้ มอือๆ
อ๋อ
เออ
แล้ว
เหมือนกับเปรียบเทียบว่า รถสองคันมันขี่คนเดียวก็ไม่ได้
ใช่
โดย
อ๋อ
โดย
คนก็เอากุญแจไปคันไปขี่ผมก็ขี่คันหนึ่ง
เหงา
ช่วยกันส
ใส่คนละขั้นเลยเนาะ
ช่วยกันสตาร์ทก่อนแบตเตอรี่มันหมด
โดย
โดยโดย
<laughs> แล้วอ่าทาง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทางบ้านอ้ายนี่มีอันอิหยังธุรกิจของตัวเองอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ไม่มีครับไม่ได้ทำอะไรเลย
อื ม
เอา
ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตนั่งกินกับนอนกินไปวันๆเพื่อรอหาเนื้อคู่ไป ทำมาหากินร่วมกัน
อ๋อ
อ๋อ
จะถามว่าถ้าเกิดไม่มีเนื้อคู่ผมก็คงจะใช้ชีวิตนี้ตลอดชีวิตแหละจนวันตายนั่งกินนอนกินไปวันๆถ้าเกิดมีเนื้อคู่มาก็คงจะ ทำมาหากินร่วมกันสร้างครอบครัวครอบครัวทำมาค้าขาย
โดยโดยโดย
ถ้าว่าสมมุติไอ้อ้ายมีเนื้อคู่เนาะ
ครับ
อ้ายสิเฮ็ดธุรกิจหยังเนาะพาเพิ่นเฮ็ดธุรกิจค้าขาย
ซะส่วนใหญ่ผมก็เป็นคนที่มีแค่ทุนอะผมไม่มีความสามารถ
อ๋อ โดยโดย
ก็อยากจะถาม
อ๋อ
ถามทางฝั่งผู้หญิงนะว่าชอบอะไรขายเฝอไหม
อืม
โดย
โดย
แล้วก็เอาเงินไปลงทุนซื้อเครื่องเฝอมาทำ
โดย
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 ขายข้าวเหนียวส้มตำ
<chuckles>
ชิ้นดงชิ้นดาดอะไรก็ว่ากันมา
แล้ว
โดย
อ่าแล้ว
แล้วแต่อ่าแล้วแต่ฝ่ายหญิง
อืม ครับ
ก็คือทางอ้ายนี่อ่าสิลงทุนให้
ครับแต่ถ้าขายคำก็คงจะอยู่บ้านเฉยๆแหละครับ
อ๋อ <laughs>
คงไม่เอาละขายคำ
โดยโดยโดย
โอ้
โดย
แล้วพี่เดินทางมาเป็นไงบ้างการเดินทางสะดวกสบายไหมหรือว่ายุ่งยาก
สะดวกสะดวกสบายครับ
อืม
ก็
บ่ได้ติด
ผมขี่รถยนต์มาเมื่อคืนแล้วผมก็นอนมุกดาหารผมก็เอารถยนต์จอดที่ฝั่งโน้น
อ้ายขับรถมาเองบ่
ครับรถส่วนตัว
อ๋อ
โดย โดย
แล้วก็ให้ลุงใหญ่ไปรับอีกที
ครับ
อ๋อรับกับ
ก็ให้อ่าอ่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งนี้คือได้มีการประสานงานว่าจะขอ
มาเที่ยวมา
พาไปแนะนำตัว
ดู
ให้สาว
กับสาวโสด
สาวสาวโสดอืมครับ
ๆอ่า
โดย
โดยโดย
ก็ได้นัดกันล่วงหน้ากันดนแล้วบ่ก่อนที่ว่าจะมาเล่นนะ
ก็คือ
ไม่ได้นัดล่วงหน้าครับ
อืม
กระทันฉุกเฉินกระทัน
ก็คือ
กะทันหัน
ตัด
หันเลยผม
เลยบ่
ตัดสิน
มาแบบ
ตัดสินใจมาเลย
สบายเลยแม่นไหมเออ
เซอร์ไพรส์เลย
โดย
ผมมาแบบเซอร์ไพรส์เลยไม่ได้มีการบอกก่อนเลย
เอาแบบว่าสาวโสดเราเนาะตื่นเต้นนะ
โดยโดย
อืม
อืมก็คือมา
โดย
มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
แบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
โดย
ก็ผมเริ่มดูคลิปของอ่าทางยูทูบเบอร์ที่ฝั่งอ่าฝั่งสวรรณเขต
โดย
ผมเริ่มดูตั้งแต่วันที่หนึ่ง
โอ้อืม
ผมก็เริ่มมาเลย
อืมโดย
ครับ
ๆ
ก็มาเนี่ยวันนี้คือวันที่แปด
โดย
ถ้ากับผมดูใช้เวลาดูประมาณห้าหก
วัน
อืมโดย
อาทิตย์กว่า
ๆ
อืมผมก็มาเลย
ไวเนาะอันนั้นก็
ถือว่าใจถึงเนาะ
อ่าเพิ่นนี่น่ะ
ครับ
คือว่าเพิ่นน่ะต้องการหัวใจอันแรงเด้เพิ่นนี่ได้อ่า
ใจเกินร้อยนะ
ว้าเหว่ดนเนาะ
ก็ ก็โครงการเรามาถ้าเกิดว่าสวรรณเขตไม่ได้ก็ต่อไปก็คงปากเซไม่ปากเซก็ไปเวียงจันทร์หลวงพ่อวงหลวงพ่อบางก็ไปกันทั่วละ
ไป ไป
ก็คือ
กว่าจะได้
เรื่อยๆเนาะ
อันสิไปอันไปจนได้พู้นแหล้วเนาะ
สักคู่ มันอยู่ที่ว่าจะจบที่จังหวัดอ่าแขวงไหน
โดย
โดย
<laughs>
โดย
จะไปให้
ไปรุ่นกัน
รู้แบบว่าไปให้สุดๆไปเลยพุ่นน่ะ
รอรอดรอดเลย
ครับ
โดย
อ่า
บัดอ้ายอยู่ฝั่งไทยเนาะก็บ่ได้จีบสาวไทยหรือว่าอิหยังบ่
สาวไทยบ่
บ่บ่มีบ่เข้ามา
เป็นจั่งใด
คือ
เข้ามาลมเข้ามาจีบ
ผมเป็นคนที่
ที่อะ
ชอบสเปคแนวนี้
โอ้
สเปคแนว
เออๆโดยโดย
แนวลาวเลย
อืม
<laughs>
ไม่ไม่ใช่แนวลาวอะสเปคแนวนี้
แนวนี้แนวนี้
อ๋อไปหาอ๋อ
อืมแนวแบบนี้แต่ส่วนส่วนคำว่าสเปคแนวนี้ต้องตีความกันเอาเองอะ
โดย
โดย
ครับตีความกันเอาเอง
โดยโดย ก็คือหลายๆคนคือสิรู้อยู่ดอกเนาะคำว่าสเปกแนวนี้นะพ่อน้อย
อืม
โดย
อืม
แต่
เจ้า
เพิ่นก็สิโอ้ลมกันก่อนเนาะกับสาวแววตาเพิ่น
โดย
เพราะว่ามาแบบแบบเซอร์ไพรส์เด้ยังบ่ได้นัดมีหยังกันเนาะ
ยังไม่ไม่ได้เคยโอ้ลมกันเลย
แล้วมานี่ได้อันเว้านำกันแล้วบ่มานี่
เขาก็ยังเลยครับยังไม่พบเขายังทำงานอยู่เขายังไม่ว่าง
<laughs> อ๋อแม่นแหละ
ครับเขายังไม่ว่าง
เพิ่นอันช่วงนี้งานเพิ่นหลายเด้ทางสาวแววตาเพิ่นก็ได้
ใช่ครับ
อ่า
ผมก็รออยู่ช่วงนี้กำลังรออยู่รอเขาเลิกงานก่อนว่างงานก่อน
อืมโดย
โดยโดย เนาะทางอ้ายเพิ่นก็มาง่ายก็มาก็เห็นอกเห็นใจทางอันสาวแววตาเพิ่นแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่มาก็ได้ มาถึงช่วงเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ
โดย
โดย
<laughs> ก็รอได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อ่าจั่งใดก็มาแล้วพู้นว่าแม่นอยู่ฝั่งไทยฮอดลาวก็ยังฮอดเนาะ
ครับ
อ่ารออีกด้ามชั่วโมงก็คือสิได้อยู่ดอกเพิ่นว่า
ครับ
โดยโดย
โดย
โดย
แล้วอ้ายได้กินข้าวกินน้ำนะบ่เดิน
โอ้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมทานมาเรียบร้อยแล้ว
การเดินทางมา อืม อืม
ทานอันอยู่ลาวนี่บ่หรือมาแต่พู้น
ครับผมอร่อยมากเลยครับ
อาหารลาวแซ่บ
ครับ
ททานอะไร
<laughs>
อ่าลาบ
ลาบซี้นเนาะ
ลาบชิ้นอ่าลาบลาบสิลาบไปแหละครับแล้วก
โดย
อา
โดย็โดย
ข้าวเหนียวส้มตำ
โอ
ต้ม
อื้
อร่อยดีครับอร่อยดี
มโดยโดย
อาๆ
คือบ่กับอาหารฝั่งนั้นฝั่งไทย
โดย
มันก็คล้ายๆกันแหละครับผม
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ครับผมก็คล้ายๆกันแหละ
ก็คล้ายๆเนาะ ทางอ้ายก็อยู่อั่นอ่าเขตอีสานเนาะ
ครับผม
อาของกินมันก็อยากคล้ายๆกันพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ครับผม
ที่
โดย
โอ
ที่พวกมันผ้มเว้าไปนี่ก็รู้เรื่องอยู่
ครับผม
อืมโดยโดย
แม่น
มันก็จะคล้ายๆกันต่างแต่ว่า
ๆแม่นคล้ายกันภาษาคล้ายกันเนาะ
ต่างแต่ว่าอ่านครับกับโดยเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าภาษาลาวสิเว้าโดยส่วนฝั่งเพิ่นก็สิเว้าครับจั่งซี้นะ
คือความหมายมันก็อันเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าตามอ่าสำเนียงหรือตามคำเรียกของคนมันก็ต่างกันแค่นั้นเอง
โดยแม่นแหละ โดย
แม่นๆ
อ่าตามเผ่าพันธุ์พงพันธุ์คนเรานะมันก็หลายๆอย่าง
โดยโดย โดยแม่นแหละ
อืมอืม
อ่าทางอ้ายก็อยู่อุดรได้เว้าเว้าเว้าภาษาอีสานได้ได้บ่
ได้ครับไม่ไม่ที่ที่ที่ผมพูดภาษาไทยภาคกลางเนี่ย
มันมันส่วนหลายก็อ้ายมีแต่
อ่า
พื้นเพบ้านผมก็คนอีสานนี่แหละเพียงแต่ว่
โดย
อืมโดยโดย
า เราจะจับไปทางด้านไหน
โอ
อืม้
ถ้าเกิดว่าได้แฟนลาวเขาจะพูดภาษาลาวผมก็เข้าใจ
ฟังเข้าใจ อ๋อ
อืม
โดยโดย
อ่า
โดย
เขาจะเป็นใบ้ผมก็เข้าใจเพราะเพราะว่าผมใช้ใจฟังกัน
โอ
โดย
้
โดยโดย
เพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้ใจฟัง
ว่าแล้วว่าแล้วโดย
ไม่ค่อยอยากใช้หูฟังหรอกใช้ใจฟัง
โดย
อ่า
โดย
คืนเปิดใจคุยกันเลยเนาะว่านั้นก็ได้
ใช่
อาใจใจ
ถ้าบอกฮักก็คงบอกมามั่งสอนเขตก็ไกลเติบเด้อ
โดย
<laughs> คือสิมักหั้นแหล้วเนาะเพิ่นจั่งอั่นลงทุนมาเนาะเพราะว่าก็ไกลพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
โดย
แม่น
หัวใจอ้ายอยู่แถวนี้บ่เนาะ
คนละฝั่งว่าซั่นซะ
ครับ
โอเค
ไปดังเลย
อ่าเมื่อกี้ถึงตรงไหนครับใครใครจะถามต่อเมื่อกี้จะได้อธิบายให้หมด
อ่า
โดย
มีใครทางทีมงานเรามีอะไรมีอะไรอยากถามอีกไหม
ลุงใหญ่พูดแม่บ่ได้ยินเสียงเลย
<laughs> มีอย่างอยากถามอีกบ่อ่า
<laughs> เฮ็ดใดทางอันฝั่งอันบ้านอ้ายนี่เฮ็ดเฮ็ดนาอยู่บ่
ก็ก็เหมือนกับลาวทั่วไปเรานี่แหละครับก็เหมือนกันเนี่ยแต่เพียงแต่
อ๋อแล้ว
โอ
ว่า
้
อ่าชุมชนที่ผมอยู่อ่ะผมอยู่ในกลางเมืองอุดรอ่ะ
โอ
อ๋อโดย้โดย
อ่าผมก็เลยประมาณว่าไม่ได้สัมผัสท้องทุ่ง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอ้ายเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่
โดยโดย
ก็อยากจะขอทดลองเป็นเขยสักครั้งสิว่า
โดย
เราจะไปได้ไหม
โดยนี่แหละเพราะว่ามาอยู่ในลาวนี่
โดยโดย แล้ว
ใช
ก็อาชีพเพิ่นเฮ็ดนาประจำเนาะว่านั้นก็ได้
่ ครับ
แล้วทางเราสิถามว่าอ้ายมาประเทศลาวนี่กับบรรยากาศประเทศลาวกับบรรยากาศเอ่ออยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดเนาะต่างกันอยู่บ่
ก็เลยอยากรู้
มันก็
แตกต่างกันอยู่บ่
มันก็ต่างกันตรงที่ว่าเราก็ใช้คำว่าถ้าเกิดผมไปตาม ชนบทของของของอุดร
อ่า
โดย
มันก็เหมือนกับตรงนี้ผมว่าวิถีชีวิตอย่างนี้มันก็ดีเหมือน้กันรู้สึกว่ามันธรรมชาติ
โอ โดยโดย โดย โดย
เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองอุดรมันก็นะทั้งควันทั้งเสียงดัง
แม่น
โอ้
โดย
ครับ
โดยโดยโดย
โดย
มองอย่างนี้ไป
โดย
แล้วแต่มุมมอง ผมก็ชอบบรรยากาศอย่างนี้
โอ
อ่า
ไอ้ที่ว่าชอบนี่ก็อยากจะอยู่กับสาวลาวอย่างนี้มากกว่า
้
ถ้า
โดย
โดย
ถ้าพี่เจอคนที่ใช่นี่คือ อ่า มาอยู่กับเขาหรือว่าจะเอาเขาไปอยู่ด้วย
ผม ตั้งแผนไว้ว่าผมอยากจะ
ต้องมา
ชวน แฟนนี่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยแต่ก็อยากประมาณว่า
อ๋อ โดยโดย
ตีสักหนึ่งปีนี้ขอสามเดือนกลับมาลาว เก้าเดือนนี้อยู่เมืองไทย
อืม โดยโดย
อ๋อโดยโดย
ก็คือ เราทำมาค้าขายด้วยกันอยู่นู้น
โดย
แล้วก็ส่งข้าวส่งไอ้ไม่ส่งปุ๋ยหรือมาเกี่ยวหรือมาดำแล้วก็มา
โดย
อืม อืมอืม
อืม
คือมาไม่ได้มาอยู่ถาวร
โอ้หลังจากเฮ็ด
โดย
โดย
แล้วก็ก็พากันกลับไทยคือเก่าเนาะ
ใช่
โอ้โดยโดย
คือทางนี้กับบ่บ่ถิ่มบ่ปะเนาะ
ถึงช่วงดำ ถึงอ่าช่วงดำเราก็มาช่วงเกี่ยวเราก็มา
อืม
โอ
โดย
อ่า
้
โดย
มองมองอย่างนี้
โดย
โอ
แม่นแม่น
้
โดย
ครับ
ก็คือทางนี้เนาะมีเวียกมีหยังงานก็มาได้เนาะ
ครับมาได้
อา
ผมมัน perfect อยู่แล้ว
โดย ใจเกินร้อยอยู่แล้วเนาะ
โดยโดยโดย
ครับ
แบบแบบว่า
โดย
โดย
ทางฮีตคองประเพณีของลาวนี่มัน มันพี่จะสู้ไหวบ่นะแบบนั้น
ฮีบคองนี่คืออะไร
แบบว่าอ่าฮีต
พาขวัญบ่หรือว่าแนวใด
พาขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ใน ในการแต่งดอก
อ
ในการแต่งด
แต่งดอง
า
องแต่งงานอย่างนี้
แต่งงานประมาณนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
โอ้
โดย
แล้วทางทางอ้ายนี่สู้ประมาณว่าสู้ไหวไหม
อืม
ก็ต้อง ก็ต้องคุยกันก่อนต้องลงกันก่อนแล้วเรา
ต้องต้อง
โดยแม่น
ผมก็ยังไม่กล้าตัดสินใจตรงนี้ก็ขอลงกันก่อน
อืม โดย โดยแม่นแหละเนาะ
อ๋อต้องรู้ใจกันก่อน
อ่าลงกันก่อนลงกันกันหลายๆเรื่องอยู่มันก็ยังไม่กล้าผมจะบอกว่า
โดย
กล้าหรือไม่กล้าผมต้องใช้คำนี้ครับ
โดย
โดย โดย
โดย
แม่นเนาะก็ถึกอกถึกใจก็มันบ่มีปัญหาดอกเนาะอันนั้นเพราะว่าเราก็มาตามหาอันความรักมันก็ได้
ครับ
ถ้าความรักอ่าถูกต้องกันแล้วถึกอกถึกใจก็อ่าคือสิบ่มีปัญหาดอกของนั้น
ใช่ครับ
โดยโดยเนาะ
หรือทางอ้ายเพิ่นเป็นลูกคนเดียวบ่จังว่าบ่มีพี่มีน้องแล้วก็อยู่คน
โอเค
ครับ
เดียว
ครอบครัวผมเสียหมดละผมเหลือผมคนเดียวเลย
โดย โดย
อ๋อ
พ่อพ่อกับแม่ก็เสียแล้ว
พี่น้องเสียหมดพ่อแม่เสียหมดลูกหลานเหลนไม่มี
อ่า
อืม
ไม่มีผู้สืบทอดคือผมเป็น
คนเดียว
คนเดียวของตระกูลนี้ละ
เหลือคนเดียวเนาะ
ขาดผมก็คือจบ หมดตระกูลผม
เพิ่นเพิ่นจากไปตั้งแต่โดนแล้วบ่อ้ายพ่อกับแม่
โอ้แม่ผมเพิ่งเสียล่าสุดได้ห้าเดือนครับ
โอ้
อ๋อโดย
โดย
โดย
ขอแสดงความเสียใจนำอ้ายเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โดยเสียใจนำอ้ายหลายๆเนาะอันนั้นก็ได้
โดยโดย
คืออ้ายเพิ่นก็อยู่คนเดียวปัจจุบันนี้ก็ได้ก็เหงาพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยมาตามหาหัวใจพี่แหละ
ครับ ใช่ครับ
ฝั่งลาว
โดย
โดยโดย
โดย
อ่าโอเคเนาะทุกคนทางเฮาก็ได้
โดยโดย
โดย
รบกวนเวลาอ้ายเพิ่นก็เป็นเวลาดนก็ขอให้อ้ายเพิ่นพบฮักแท้กับสาวลาวไวๆเนาะ
แม่น
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมแจ้งข่าวดีอ่าให้ยูทูบเบอร์หลายๆคนรับรู้นำเนาะ
แต่ละช่องเนาะว่าแล้วก็รับ
โดย
ครับทราบครับผม
รู้นำ
โดย
โดย
ขอบคุณมากนะครับผม
จ้
อ่า
ขอบคุณ
โดย
สวัสดี
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
มากครับขอบคุณ
โดย
สวัสดีสวัสดีอ่า
มากครับ ขอบคุณมากครับ